ร้อยบาทนะครับมั่นใจได้ถ้าเป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษเจ้าคุณเมืองลพเท่านั้น
สวัสดีครับ ผมเจ้าคุณ เมืองลพ Channel นะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึง ห้า ข้อดีในการบูชาพระ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษนะครับ เป็นทั้งแบบพระพุทธรูปและเป็นทั้งแบบพระเครื่องนะครับ ที่เราใช้ห้อยคอนะครับ ข้อดีจะมีอะไรบ้างวันนี้เรามารับชมกันนะครับ ห้า ข้อดีการบูชาพระ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษ ข้อที่หนึ่งนะครับ พระ ยี่สิบห้า ศตวรรษ เป็นพระเก่า เป็นพระที่อายุ หกสิบ กว่าปีนะครับ เป็นพระที่เล่นหากันมาช้านาน และมีพิธีดี พิธีปลุกเสกยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับ เป็นพระเครื่องกึ่งพุทธกาลปี สองพันห้าร้อย นะครับ เป็นกึ่งศตวรรษนะครับ ศาสนาพุทธดำรงอยู่มาถึง สองพันห้าร้อย ปีนะครับ จึงมีการดำริเพื่อจัดสร้างพระเครื่องกึ่งพุทธศตวรรษนะครับ ศาสนาพุทธของเราเนี่ยอยู่มาถึงถึง สองพันห้าร้อย ปีนะครับ เป็นพระเครื่องที่หนึ่งพุทธกาลจะมีหนึ่งครั้งนะครับ ข้อดีข้อที่สองนะครับ พระ ยี่สิบห้า ศตวรรษนะครับ ห้อยเพียงหนึ่งองค์นะครับ มีพุทธคุณครอบคลุมรอบด้านนะครับ เป็นพระเครื่องที่เกจิคณาจารย์นะครับ ทั้งหนึ่งร้อยแปดรูปที่ท่านเก่งในด้านต่างๆนะครับ ปลุกเสกมานะครับ ให้ครอบคลุมนะครับ ครอบจักรวาลนะครับเหมือนมีคาถาชินบัญชร คาถามหาจักรพรรดินะครับผม คาถาหนึ่งร้อยแปดประการนะครับ ครอบคลุมนะครับ เป็นแก้วสารพัดนึกนะครับ ถามว่าดียังไงนะครับ พระยี่สิบห้าศตวรรษนะครับ เด่นด้านคงกระพันชาตรี แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ จอมพลปนะครับ ท่านนะครับ อ่ารอดแคล้วคลาดปลอดภัยมานะครับ จากการลอบสังหาร จากการโดนวางระเบิด จากการโดนวางยานะครับ และมีประสบการณ์มากมายเกี่ยวกับการทนปืนทนกระสุน ทนมีดนะครับ ในการที่เป็นรบสงคราม หรือว่ามีประสบการณ์นะครับ ด้านอุบัติเหตุนะครับ พระยี่สิบห้าศตวรรษนะครับ ข้อนี้นี่เด่นดังมากๆนะครับ ข้อที่สองนะครับ คือประสบการณ์นะครับ แล้วก็ มีความครอบคลุมรอบด้าน ห้อยองค์เดียว เชื่อถือได้ ข้อดีข้อที่สามนะครับเป็นพระเครื่องที่ใช้แล้วอุ่นใจครับ พระยี่สิบห้าศตวรรษนะครับ เป็นพระที่ห้อยแล้วเนี่ยเหมือนเรานะครับได้อยู่กับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนของพระรัตนตรัยนะครับ คือเกจิคณาจารย์แต่ละรูปนะครับ ท่านก็เก่งในด้านต่างๆ ท่านก็พยายามที่จะให้พระพุทธศาสนาของเรานะครับ ได้ดำรงอยู่นะครับ สืบต่อไปของพระศาสนานะครับแต่นี่คือพระที่เป็นตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ เหมือนเรานะครับได้อยู่เคียงข้างกับพระพุทธองค์นะครับ ซึ่งพุทธคุณเนี่ยนะครับ ท่านเนี่ยเป็นถึงพระรัตนตรัยนะครับ ว่าจะเก่งขนาดไหนท่านก็ลองคิดดูนะครับว่าพระพุทธชินราชอินโดจีนหรือพระพุทธชินราชนะครับในสงครามนะครับอ่าถึงขนาดที่ไปยิงจ่อๆครับนะครับสงครามนะครับที่อาปราบปราบฮอครับยิงเนี่ยหน้าวิหารพระพุทธชินราชนะครับยิงไม่ออกอะครับทั้งทั้งที่ไม่มีการปลุกเสกนะครับไม่ใช่เกจิคณาจารย์อยู่นะเป็นเพียงพระพุทธรูปนะครับแต่นี่คือพระยี่สิบห้าศตวรรษที่บรรจุพุทธคุณมากมายนะครับอ่า แก้วสารพัดนึกนะครับครอบคลุมรอบด้านนะครับอ่า นะครับห้อยแล้วอุ่นใจนะครับอุ่นใจยี่สิบห้าศตวรรษเยี่ยมยอดนะครับ ข้อดีข้อที่สี่นะครับเป็นพระเครื่องที่ใช้แทนพระเครื่องราคาหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านได้ใช้แทนพระแพงๆได้ในราคาหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นต้นๆนะครับพระยี่สิบห้าศตวรรษนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับมีการทำเก๊นะครับเยอะพอๆกับพระสมเด็จวัดระฆังหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับแต่เป็นพระเครื่องที่นะครับมีคนเสาะหามากมายแต่จะไม่ค่อยได้พระแท้นะครับซึ่งกับผมยินดีนะครับผมให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะได้ความรู้จากผมนะครับอยากรู้อะไรถามมาได้เลยนะครับพระยี่สิบห้าศตวรรษนะครับเป็นพระเครื่องที่ห้อยแล้วใช้แทนพระแพงได้ครับเป็นพระประธานของเซียนพระหลายๆท่านอย่างเช่นพี่ป๋องสุพรรณพี่บอยท่าพระจันทร์อาจารย์โทนบางแคนะครับหลายๆท่านนะครับเกจิคณาจารย์นะครับท่านได้บรรจุลงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อพรหมที่พระของท่านเนี่ยองค์หนึ่งในสองสามแสนนะครับหลวงปู่โต้วัดดูชิมพีอาจารย์ทิมวัดช้างให้ที่เป็นเจ้าของหลวงปู่ทวดปีเก้าเจ็ดนะครับราคาหลักสิบยี่สิบล้านนะครับที่พุทธคุณสูงนะครับนะฮะเกจิคณาจารย์นะครับร้อยแปดรูปนะครับแล้วก็ฆราวาสยังไม่นับเลยนะฆราวาสนี่มีอาจารย์ชุมโอ้โหเกจิคณาจารย์ปลุกเสกมานะครับโอ้โห ระยะเวลานี่เก้าวันเก้าคืนเลยนะครับมีพิธียิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับนะเป็นพระเครื่องที่ใช้แทนพระแพงได้การันตีให้ครับ ข้อที่ห้านะครับข้อนี้สำคัญมากเป็นข้อที่แบบว่าโอ้โหนะครับอยากจะประกาศให้ฟังเลยครับว่าตอนนี้พระยี่สิบห้าศตวรรษนะครับเป็นพระเครื่องที่เป็นของหายากและเป็นพระเครื่องที่ใกล้จะขยับเข้าเป็นพระหลักราคาหลัก หมื่นหลักแสนแล้วนะครับโดยที่พิมพ์นะครับเนื้อดินนะครับถ้าเป็นพิมพ์จีวรริ้วนะครับพิมพ์จีวรเรียบนะครับตอนนี้สวยๆนะครับอยู่ สามสี่ หมื่นนะครับเนี่ยเนื้อดินดินนะครับเนื้อดินแบบนี้นะครับเนื้อดินแบบนี้นะครับอ่านี่อย่างนี้จีวรเรียบไม่สวยไม่มีหน้ามีตาผมเช่ามา สามพัน กว่าบาทองค์นี้นะครับ ใกล้เป็นพระหลักแล้วนะครับสวยๆตอนนี้ สองสาม หมื่นนะครับอ่ะส่วนเนื้อชินนะครับถึงจะเป็นเนื้อล่างๆเนื้อชินนะครับถ้าเป็นพิมพ์นิยมสภาพสวยตอนนี้ สองสาม หมื่นครับยิ่งถ้าเป็นพิมพ์บล็อกทองคำตอนนี้นะครับห้าหมื่นก็มีคนซื้อถ้าสวยครับนะฮะห้าหมื่นก็มีคนซื้อถ้าสวยครับอ่ะ พิมพ์สายสิญจน์นี่ตอนนี้ก็ขั้นต่ำ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับสวยๆหมื่นกว่าบาทนะครับอ่าพิมพ์หายากๆเยอะนะครับเป็นพระที่มีมาตรฐานนะครับข้อนี้เนี่ยโอ้โหฝากไว้ให้คิดคนที่อยากจะศึกษายี่สิบห้านะครับผมบอกเลยว่าตอนนี้ยังทันนะครับพระเครื่องรุ่นนี้เนี่ยยังมีให้เราได้บูชาแต่ว่าหาแท้ให้ได้หาพระแท้ให้ได้ศึกษาให้ถูกที่ศึกษาให้ถูกทางนะครับและจะมาถูกทางแน่นอนนะครับเป็นพระเครื่องที่กำลังจะเป็นยุคกับหลวงปู่โต๊ะนะครับอ่านะครับจะเป็นยุคขาขึ้นแบบหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่นะครับ ข้อที่หกเจ้าคุณแถมให้นะครับข้อนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรจะบอกนะครับสำหรับท่านที่อยากจะได้พระยี่สิบห้าศตวรรษผมแจกให้ท่านฟรีนะครับสองท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับสำหรับท่านที่ติดตามนะครับหรือว่าเข้ามาชมใหม่นะครับกดติดตามนะครับก็นะครับลองพิมพ์มาว่าทำไมคุณถึงอยากจะมีพระยี่สิบห้าศตวรรษนะครับไว้บูชาหรือว่าท่านคิดยังไงกับพระยี่สิบห้าศตวรรษนะครับพิมพ์มายังไงมาก็ได้ผมจะใช้โปรแกรมในการสุ่มจับคอมเมนต์นะครับถ้าเกิดท่านคอมเมนต์มาปุ๊บผมจับแล้วว่าท่านเข้ามาคอมเมนต์นะครับแล้วมันไปตรงกับคอมเมนต์ท่านนะครับไม่ว่าท่านจะพิมพ์อะไรมาผมจะให้พระท่านนะครับสามารถติดต่อมาได้ทางไลน์เลยนะครับหลังจากที่จบกิจกรรมนะครับผมให้เวลานะครับกิจกรรมนี้สองอาทิตย์นะครับใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดนะครับเขาดูว่าทำไมคุณอยากได้ยี่สิบห้าศตวรรษทำไมคุณสนใจพระยี่สิบห้าศตวรรษทำไมคุณถึงอยากจะดูเจ้าคุณเมืองลพนะครับทำไมคุณอยากจะสนับสนุนน้องเจ้าคุณเมืองลพนะครับอ่านะครับโอเคนะครับคลิปนี้นะครับฝากไว้สำหรับท่านที่เข้ามารับชมนะครับก็ คลิปนี้ผิดพลาดประการใดนะครับก็ผมก็ตั้งใจแล้วครับอ่านะครับถือว่าเรา อ่านะครับก็ข้อมูลอะไรผิดพลาดก็ขออภัยไว้ล่วงหน้านะครับแต่ผมก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับได้รับรู้ถึงพระที่พุทธคุณยิ่งใหญ่นะครับอย่าลืมนะครับผมแจกเนื้อดินฟรีสององค์นะครับอ่าใครอยากได้เนื้อชินสภาพสวยนะครับ สำหรับท่านที่อยากจะบูชานะครับตอนนี้บอกเลยว่าผมหายากมากเลยนะนะครับเนื้อชินนะครับถ้าใครมีเนื้อชินสวยๆนะผมรับเช่าตอนนี้หลักพันนะครับไม่มีแล้วหลักร้อยยี่สิบห้าศตวรรษไม่มีแล้วครับเนื้อชินหลักร้อยนะครับแต่มีบางองค์ที่ผมได้มาหลักร้อยนะครับมีอยู่ประมาณ เจ็ดแปด องค์นะครับจะแบ่งให้สมาชิกคนที่ติดตามเท่านั้นนะครับราคาหลักร้อยไปปลายผมได้มานี่ก็ตกองค์ละเจ็ดแปดร้อยนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับอย่าลืมนะครับ เข้าไปร่วมกิจกรรมด้วยนะครับเจ้าคุณเมืองลพเป็น channel นะครับกำลังเกิดใหม่กำลังที่จะเป็น channel ที่กำลังเติบโตโตด้วยใจด้วย กำลังของตัวเองผมยืนหยัดด้วยตัวเองและผมอยากจะให้ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับได้มีความสุขได้มีความรู้แล้วก็ได้เป็นอ่าเป็นพี่น้องกับผมเป็นครอบครัวเดียวกับผมนะครับพระยี่สิบห้าศตวรรษและเป็นครอบครัวเจ้าคุณเมืองลพนะครับอ่ะคลิปต่อไปมีอะไรเข้ามารับชมได้นะครับสวัสดีครับ